ยิงปุ๊บมันมาแน่ๆเลยเนี่ยผมว่าเนี่ย ถ้าเราคานเนี่ยมันจะไม่ หายโอ้โห มันต้องยิงยิงไอ้ใจเฮใจเฮโอ้โหตายแล้วท่านผู้ชมเฮ้อเฮ้อโอ้โหไม่ไม่โอ้โหโอ้โหมันมีอาวุธคานคานคานกดอะไร สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ผมในรายการ SveNQ นะครับผมวันนี้มาเล่นเกมชื่อว่า Unturned นะครับผมเป็นเกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะเคยเล่นเกมนี้นะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหตำนานผมเลยนะนะครับแล้วก็เป็นเกมฟรีใน Steam นะครับผมที่ผมเล่นมานะครับและในวันนี้เนี่ยผมลง mod ภาษาไทยมาด้วยนะครับแล้ววันนี้นะผมก็จะมาทำการเอาชีวิตรอดใน Unturned กันดูนะครับว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่านะครับผมหลังจากที่ไม่เล่นมาประมาณแปดปีเต็มนะครับผมแปดปีที่ผมไม่เล่นเกมนี้มาก็โอ้โหนานอ่ะตั้งแต่ผมอยู่ประถมเลยนะทุกคนครับตั้งแต่ไปไปร้านเกมแล้วก็แบบแอบแม่เล่นอ่ะ <laughs> จนแม่ตามกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูเลยนะว่าชีวิตของชาวไร่ของผมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมไป ตอนนี้เหมือนพระอาทิตย์จะใกล้ตกแล้วนะครับประมาณตอนเย็นแล้วนะครับผมตอนนี้เราต้องรีบไปหาของอย่างแรกเลยการเอาชีวิตรอดเนี่ยครับเราต้องหาของให้ได้ก่อนนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราจะตัดต้นไม้นะครับตัดต้นไม้ ผมว่ามันไม่ใช่ Minecraft นะ <laughs> ผมลืมบอกเลยนะครับเกมนี้จะมีอยู่ประมาณห้าหลอดด้วยกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นหลอดอะไรบ้างนะเท่าที่ผมรู้เนี่ยก็คือหัวใจอ่ะคือคือเลือดนั่นเองนะครับแถบที่สองนะครับก็คืออาหารแถบที่สามเนี่ยก็คือการหิวน้ำแน่นอนนะครับผมอันที่สี่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการติดเชื้อหรือเปล่านะครับแล้วก็อันที่ห้าเนี่ยเหมือนจะเป็นพลังงานนะครับแต่อันสุดท้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะผมก็จะทำเป็น อี พี อี พี ไปนะครับถ้าใครชอบนะครับผมโอ้โหเหมือนผมจะเจอหมู่บ้านแล้วข้างหน้าจะมีหมู่บ้านนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูว่าจะมีของให้ผมหรือเปล่านะครับลุยเลยเดินทางยาวๆโอ้โหแล้ว stamina ก็จะหมดแล้วอุ้ยตรงนี้ตรงนู้นก็มีแคมป์นะครับแคมป์เล็กๆนะไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าผมจะไปแคมป์ข้างหน้ากันเลยนะครับผมอยากไปหาของก่อนนะครับตอนนี้คือเรายังไม่มีของนะครับนี่ของยังโล่งโจ้งอยู่เลยสำหรับใครที่เล่นเกมนี้นะครับหรือว่าเคยเล่นเกมนี้นะสามารถแนะนำผมได้นะครับว่าเล่นยังไงบ้างนะครับผมเองอ่ะก็ลืมไปแล้วว่าเล่นยังไงบ้างนะครับลืมหมดละ <laughs> วิธีการเล่นอะไรต่างๆ กดแซดนอนนะครับเราต้องแบบเงียบๆไว้ครับเงียบๆไว้ให้ไม่ให้รู้ตัวเราค่อยๆคลานไปแล้วกันเราต้องอย่าพูดดังนะครับไม่งั้นเดี๋ยวซอมบี้มันจะได้ยินนะเฮ้ยพ่อหนุ่มไม่เห็นนะ มันไม่เห็นเรานะครับต้องค่อยๆนะ ค่อยๆเลยนะครับต้องค่อยๆย่องเข้าไปเหมือนเราเป็นโจรนะตอนนี้ <laughs> เอาจริงๆเราจะกลัวทำไมแค่ซอมบี้เองเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่มีอาวุธเหลืออะไรต่างๆนะครับแต่เราเจอมอไซค์ทุกคนครับบ้านนี้เหมือนจะมีซอมบี้แค่ตัวเดียวเฮ้ยโอ้โหมีปืนแต่ว่าถ้าเราหยิบปืนมาเนี่ยอืมผมคิดว่าลั่นน่ะหมายถึงว่าซอมบี้อ่ะมาแน่นอนนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราต้องหาอาวุธระยะประชิดนะครับหรือว่าค้อนหรืออะไรต่างๆนะครับผม ยิงปุ๊บมันมาแน่ๆเลยเนี่ยผมว่าเนี่ย ถ้าเราคานเนี่ยมันจะไม่ หายโอ้โห มันต้องยิงยิงเอ้ยใจเฮใจเฮโอ้โหตายแล้วท่านผู้ชมเฮ้อเฮ้อโอ้โหไม่ไม่โอ้โหโอ้โหมันมีอาวุธคานคานคานกดกดอะไรกดอะไรคานเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเยอะเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหเยอะเออท่านผู้ชมจะตายเออตาย ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ไงอ่าเมื่อกี้คือการลองนะว่ามันจะเป็นยังไงคือการลองไงเหมือนลองเทคอะเราก็ต้องลองถ่ายก่อนถูกไหมครับอ่านี่คือการลองนะครับผม <laughs> ยิงปุ๊บนี่คือวิ่งมาแบบอย่างกับหนังแขกเลยอะเออคือถ้าผมพูดตรงๆย้อนกลับไปเนี่ยมันนานมากนะตั้งแต่ผมเนี่ยยังสมัยเรียนเลยที่ผมเล่นร้านเกมนะครับแล้วเมื่อก่อนเนี่ยคือผมอยากเล่นเกมนี้มากแต่ว่าคอมมันกระตุกเล่นไม่ได้ก็เลยแบบเลิกเล่นเกมทุกอย่างที่แบบเคยเล่นนะครับเพราะว่าเล่นไม่ได้เลยนะครับ ผมคิดว่าถ้าผมมาเล่นเกมนี้ใหม่เนี่ยบรรยากาศเก่าๆมันน่าจะกลับมาซึ่งมันกลับมาจริงๆมันสนุกมากนะครับแต่เมื่อกี้ผมโดนซอมบี้ฆ่าตายเดี๋ยวมันเจอผมนี่ไง มีตัวหนึ่งนะครับตรงนี้บ้านนี้กระโดดเข้าไปเลยครับเหมือนอย่างโจรเดี๋ยวผมขอส่งโดรนบินก่อนนะครับเอาโดรน เราหาของก่อนอันนี้อ่าอันนี้เหมือนจะเป็นกระเป๋าอันนี้มีอะไรไหมไม่มีอะไรข้างในเลยเรามีชุดนะครับเหมือนจะเป็นเกราะนั่นเองนะครับผมเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวนะครับอันนี้เราต้องค่อยๆนะครับอ๋ออันนี้ชุดนะครับแต่เรามีชุดอยู่แล้วไงเอาละครับเราเจออาวุธแล้วอย่างน้อยก็เจออาวุธแล้วแหละน่าจะเป็นชาวไร่นะครับต้องเหมาะกับนี่แหละชาวไร่อะเดี๋ยวนะต้องไปข้างหลังต้องอ้อมไปข้างหลังนะครับเพราะข้างหลังมันมีตัวหนึ่งต้องอ้อมไปข้างหลังกัน นี่ไง เสื้อแดงเสื้อแดงโดนแน่เมืองนี้เนี่ยเมื่อกี้เท่าที่บินโดรนไปเมื่อกี้นะครับก็เยอะอยู่นะครับผม ไอตัวนี้ เฮ้ย อย่าเฮ้ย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 ไปไงล่ะเป็นไงล่ะขอยืมคำพี่บัวขาวมาหน่อยนะครับ <laughs> นะครับผมแล้วผมเหมือนว่ามันจะมีการ up skill ด้วยนะครับนี่ครับผมการ skill นะเวลาเราฆ่าซอมบี้หรือว่าเราเราทำอะไรต่างๆนะครับมันก็จะมีค่าประสบการณ์ให้เราในการ up skill นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการตีหรือว่าการ craft ของอะไรต่างๆนานานะครับผมฟื้นฟูเลือดอะไรต่างๆนะครับมันก็จะเยอะมากขึ้นนะครับผมเฮ้ยนั่นมันใครนั่นน่ะ เฮ้ยโอ้โหไอตัวนี้ วิ่งเป็นหมาเลยเฮ้ยโอ้โหวิ่งมันเป็น วิ่งเป็น วิ่งเป็นหมาเลยวิ่งเป็นหมาเลยไอ้นี่ก็คานเป็นใครอะไรก็ไม่รู้ไม่ตายเหรอไม่ตายไม่ตายตายไปซะโอ้ยเคาน์เตอร์นะครับเอ้ยมีกระป๋องนะครับเอ้ยเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบผีเผลอไปสิหืมเอาได้ปลากระป๋องมาอันนึงนะครับต้องเก็บของกินให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าของกินเนี่ยจำเป็นมากนะครับผมในการเอาชีวิตรอดเกมนี้นะครับตอนนี้คือผมต้องหาที่เก็บกระเป๋าให้เจอนะครับเพื่อทำการเก็บของให้เยอะขึ้นนะครับผมมันจะมีกระเป๋าหลายเลเวลนะหลายสีสีอ่ะ โอ้โหอันนี้ติดไฟเฮ้ยโอ้โห Ghost Rider
เปรียบกับพี่เป็นโกสท์ไรเดอร์
อุ้ย Ghost Rider อย่าอย่าเข้ามาอย่าอย่าเข้ามาอุ้ยโอ้โหมันตีปุ๊บคือไฟกระเด็นเลยครับทุกคนโอ้ไฟกระเด็นผมเลยอะดีนะผมไม่ตายอันนี้เหมือนจะเป็นน้ำนะเราขาดน้ำไหมไม่ขาดนะครับเราต้องการเลือดนะครับตัวนี้น้ำเราเจ็ดสิบผมกินน้ำสักหน่อยดีกว่าถ้างั้นกินน้ำหน่อยไอ้ตัวนี้เราเหมือนจะเลือดลดนะครับเราติดไฟเมื่อกี้เหรอเลือดเราลดอ่ะเอาแล้วไงผมจะตายไหมเนี่ยตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวตายแน่เลยโอ้โหตายแน่ห้าสี่สามยาขอยายาด่วนยายาไม่ใช่อันนี้ขอยาทุกคนครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ได้ค้อนมาแล้วครับมือเราจะสั่นๆหน่อยนะอันนี้เนี่ยโอ้โหได้ค้อนมาแล้วครับอย่างน้อยก็ถือว่าโอเคหน่อยอันนี้อะไรเก็บไว้ก่อนแล้วกัน โอ้ยเลือดจะหมดครับตอนนี้ เดี๋ยว ต้องการเลือด ต้องการ โอ้เราต้องหาพยาบาลนะครับตัวนี้เนี่ยซึ่งพยาบาลเนี่ยหายากมากนะครับลืมมาผมก็จะตุยแล้ว <laughs> เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืม ไม่ให้ตายหรอกตัวละครตัวนี้ผมรักมากโอ้โหแล้วแบบซอมบี้แบบเยอะมากเลยครับคือเราต้องระวังไอ้ตัวที่มันกระโดดได้นะครับไม่งั้นเนี่ยเราตายได้เลยนะครับไอ้ตัวกระโดดเนี่ยผมต้องระวังเลย เดี๋ยวนะแล้วอันไหนกลางวันกลางคืนวะเนี่ยตอนนี้ <laughs> ฟ้าคือแบบขาวดำหมดตอนนี้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหนวดซอมบี้ไม่ใช่แต่มีตัวนึง มีตัวนึงมีตัวนึงเหรอยังไงต้องตีแล้วก็ถอยครับตีแล้วก็ถอยตีแล้วก็ถอยผมต้องการยานี่อะไรอ่ะหมวกเหรอเหมือนจะเป็นหมวกอันนี้เนี่ย ใส่เลย อ่าผมว่าผมใส่อันนี้ดีกว่านะแล้วก็เอานี้วางนะครับวางไว้ดีกว่า ผมต้องการเดี๋ยวนะมีอะไรไหมขอยาหน่อย please ยาผมต้องการยาตอนนี้เนี่ย ขอยาหน่อยครับ ขอยาหน่อยอันนี้ใช่ยาไหมเนี่ยมันไม่มียาเลยอะตอนนี้เนี่ยทุกคนตายแล้วไงตอนนี้คือแบบ จะตุยแล้วครับ เลือดเหลือสี่นะครับตอนนี้โอ้ยโอ้โหกินแล้วเพิ่มเลือดเหรออันเนี้ย เอาเลยครับกินเลยกินเลยกินให้หมดเลยโอเคครับหลอดอาหารเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับกับเลือดหกเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างน้อยก็มีเลือดนิดนึงนะครับก็ยังโอเคกว่าเมื่อกี้ที่ไม่มีเลือดนะครับเราไปหาของตรงนี้ก่อนต่อ เอาตรงนี้ผมว่าน่าจะมีของอยู่เยอะเลยแหละผมต้องการผ้าพันแผลนะครับอุ้ยกล้องส่องทางไกลอันนี้จำเป็นนะครับเอาไว้ส่องซอมบี้เองในระยะไกลๆนะครับผม โอ้โหจอสามจอเลย ความฝันจอสามจอนะครับมีมีดนะครับ เดี๋ยวนะมันต้องมีกับข้าวมีอาหารสิในที่แห่งนี้เนี่ย มันจะไม่มีเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวตู้เย็นว่างแบบโล่งเลยอะไม่มีของเลยนะครับเดี๋ยวนะ ยังไม่ตายนะครับอันนี้เนี่ยอ๋อแล้วก็มีตรงนู้นอีกตัวนึง โอ้โหเยอะเลยคือเยอะเลยนะครับแต่ว่าเลือดเราเนี่ยยังโอเคอยู่นะครับไม่ได้แย่นะผมต้องค่อยๆย่องนี่อะไรอะไฟ ขวานเหรอผมว่าค้อนน่ะน่าจะแรงสุดแล้วมั้งระหว่างขวานกับค้อนอันไหนแรงกว่าทุกคนครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ทีเดียวสองทีตายนะครับค้อนน่าจะแรงกว่าหรือเปล่าหรือยังไง อันนี้เป็นชุด ผมไม่อยากได้ชุดอะ อุ๊ยนั่นมันตัวกระโดดได้นี่ว่าผมต้องหาของให้เร็วที่สุดนะครับตอนนี้ก่อนจะมืดนะครับเปิดสเกะโอ้โหเจอช็อกโกแลตก็ถือว่ายังโอเคครับผมตรงนู้นไม่น่าเห็นแล้วนะผมจะไปบ้านสีเขียวนะครับ คือเมืองเนี้ยผมบอกเลยผมมีตั้งแคมป์ที่เมืองนี้แหละเพราะของมันเยอะมากนะครับเราอาจจะไม่ได้ไปที่อื่นไกลขนาดนั้นนะในคืนนี้นะครับน่าต้องตั้งถิ่นฐานตรงนี้ก่อนนะครับ นี่น่าจะเป็นแท่งไฟ หรือเปล่าผมว่าอ้อมไปหลังบ้านดีกว่า ข้างหลังมีใครไหมครับ มีใครไม่เอ่ย อย่าให้มีใครโผล่มานะไม่ใช่มีใครโผล่มาตรงนี้นะไม่เอานะ ด้านไงมีคน <laughs> แล้วมีคนจริงด้วยเดี๋ยว เอาไปหนึ่งดอก เอาไปสองดอกเอาไปสามดอกเอ้ยอู้อู้เกือบตายเพิ่มเลือดก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยจะตาย เดี๋ยวอู้ค้อนอันนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ออกก่อนก็เอานี้มา คืออันนี้มันยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ไงครับก็ต้องมันมีการซ่อมบำรุงด้วยนะมีการซ่อมแซมด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราต้องระวังของเราพังด้วยนะครับผมหาของก่อนเลยตอนนี้ฟาร์มก่อนซอมบี้เนี่ยผมว่าต้องตีแล้วก็ถอยออกมาแล้วตีแล้วก็ถอยออกมาไม่งั้นเนี่ยเราสู้ต่อหน้าเราสู้ไม่ได้ไงทุกคนครับ เราตายเลยนะถ้าเราสู้ต่อหน้าเนี่ยโอ้โหเยอะเลยเฮ้ยเดี๋ยว มาถอยมาถอยมาถอยมาหนึ่งที่ถอยมาสองที่ตอบอือหืออย่างเอาเลยอย่างเอาเลยอันนี้อย่างเอา ตรงนี้มีซอมบี้ตัวหนึ่งเราเปิดก่อนได้ปูดยังไงล่ะ เปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูดยังไงล่ะเปิดก่อนได้ปูดเราเปิดก่อนได้เปรียบเลยเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเลย เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกือบตาย โอ้โหผมตีพลาดเมื่อกี้เกือบตายเลยโอเคเจอไฟฉายอย่างนั้นก็เจอไฟฉาย ก็โอเคหน่อยเดี๋ยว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 อ่ะเจอไฟฉายครับอย่างน้อยตอนกลางคืนเราจะไม่ต้องแบบซีเรียสละผมต้องกินอะไรที่มันเพิ่ม เลือดสักหน่อยแล้วแหละ อันนี้เพิ่มเลือดไหม นี้เพิ่ม หลอดอาหารนะครับแต่ก็ยังโอเคครับยังโอเคอยู่ตอนนี้ใกล้มืดแล้วครับบ้านนี้มีคนไหม โอ้โหไม่มีคนเลยมีแต่ซอมบี้เฮ้ยน้ำเปล่าเยี่ยมเยี่ยมอันนี้เยี่ยม อู้น้ำเปล่าสองขวด โอ้โหเยี่ยมเลยเจอน้ำผลไม้ครับมีผีไหมมีซอมบี้ไหมผีผีคืออะไรเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบสามทีตายโอเคครับถือว่ายังแรงอยู่ของขวานนะครับผมถ้าเราตีหัวมันน่ะผมว่าน่าจะแรงกว่า อันนี้ตู้เซฟเหรอโอ้เฮ้ย มีดเดี๋ยวมีดเลยเหรอ มาครับโอ้โหมีดนี่แหละของแท้ผมอยากได้คาตาคาตาน่าโอ้โห เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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  ไปเลยอันนี้ไปเลยไปเลยทุกคนไปเลยไปเลย อืมชนชน ขับชนอย่างเดียว อืมชนเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องขับชนนะครับ เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยว โอ้โอ้รถจะระเบิด วิ่งแล้วจ้ะ วิ่งเลยวิ่งเลยโอ้ยโอ้ เดี๋ยว อ๋ออย่าเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้โห โอ้เดี๋ยว ใจเย็นดิใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นโอ้โหเกือบตายนะครับ ใส่อัพกระเป๋าโอ้โหเยอะขึ้นเยอะเลย อันนี้กินน้ำสักหน่อย โอ้ยเดี๋ยวนะเราติดพิษเหรอตอนเนี้ยชิบไก่ละ ชิบไก่ละเดี๋ยวนะต้องทำไงเนี่ย เดี๋ยว ต้องทำยังไงบอกก่อนต้องทำยังไงเดี๋ยวเราจะตายตอนนี้เหมือนเราติดเชื้ออยู่นะครับแล้วเลือดเหลือแค่นี้เราจะทำไงเนี่ยเราก็คือตายเลยเหรอเกมนี้ผมยังไม่ได้หาข้อมูลว่าเป็นเล่นต้องเล่นยังไงถึงจะเคลียร์นะครับผมไม่มีของเลยอะวันนี้ก็ไม่มีตายแล้วทุกคนครับผมจะตุยภายในสามสองหนึ่งแล้วเนี่ยลาก่อนอยู่ไว้ละเออ โอ้ my god แล้วของหายหมดเลยเหรอโอ้โหของหายหมดเลย ไอ้ตุยก่อนตุยก่อนเลยอืมเอาก่อนเลยคนแรกไปเลยหลับเลยคนแรก โอ้อันนี้รถโอ้ ยังไงก็ไฟก็ได้นะไฟได้นะ ไฟได้เอ้ยโอ้โหเดี๋ยว ทีละตัวทีละตัวทีละตัวอย่าอย่าอย่างงี้เฮ้ยซอมบี้ drop อาหารด้วยเหรอ <laughs> โอ้โหของดีเนี่ยซอมบี้ drop drop อาหารเนี่ย ตุยหลังครับตุยหลังเชฟอือหือเชฟหลับซอสมะเขือเทศเต็มเลยเชฟ ไปครับผม ฟาร์มต่อ ฟาร์มกันต่อเลยอุ้ยอันนี้ย่าน่าหยิบเอาเอามาเลยเอามาเลยยาวๆคลิปนี้ยาวๆไป เฮ้ยเดี๋ยว ตุยครับอือหือตุยตุยหลังตุยหลังอุ้ยโอ้เฮ้ยจีโต้อือหือจีโต้แล้วครับได้ถึงเวลามันแล้วอีโต้มีมีดแล้วครับ ดูซิว่าใครจะห้าว โอ้ โหซอมบี้เยอะมากเลยอะมาทีละตัว ทีละตัวได้ไหมทีละตัวทีละทีละตัวทีละตัวมาทีละตัวเลย เลี้ยงมาทีละตัวเลยพ่อหนุ่มอุ้ยไอตัวนี้ ทีละตัวอื้อหือหลับหลับต้องตุยหลังครับตุยหลังตุยหลังอือหือสองทีตาย สวยเลยได้ของมาด้วยแต่ตอนนี้เราต้องการกระเป๋านะครับไม่มีกระเป๋าให้ผมเลยอ่ะ อืมกระเป๋ากระเป๋ามีหรือเปล่าเนาะกระเป๋าอะ ต้องดื่มน้ำสักหน่อยของเยอะไปละ ของเริ่มเยอะละ มีไข่ครับ ไข่แล้วก็มีเหมือนจะเป็นปลากระป๋องทูน่านะครับ up skill ก่อนครับตัวนี้ผมเลยรายการฟื้นฟูครับ up ไปเลยครับผมแล้วก็เราจะมาตรงนี้กันเลยอ่านี่ครับผมอันนี้เลย up อันนี้ต่อนะครับต้อง up อันนี้มันจำเป็นจำเป็นก่อนนะตอนนี้ตอนนี้เราเหมือนจะใช้อาหารแบบลดน้อยลงนะครับผมก็ถือว่าโอเคซอมบี้เหรอ เยอะไปหรือเปล่าเยอะไปหรือเปล่าเยอะไปหรือเปล่าอืมเยอะไปหรือเปล่า เราไฟได้นะนายเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อื้อหือ ทีละตัว ทีละคน ทีละคนเลย ใจเย็น ทีละคน ทีละคน <laughs> อย่าลุมสิ โอ้โห ทำไมมันเยอะจังเลยล่ะ ตรงนี้น่าจะมีอยู่ เฮ้ย ตรงไหน โอ้โห มา มาสิ อืม มาให้หมด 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 อันนี้เป็นพอสนะครับ เก็บอะไรให้เรียบร้อยให้หมด กระเป๋าผมยังไม่เจอกระเป๋าเลยตอนนี้เนี่ย ของผมจะเต็มแล้วไง งั้นตอนนี้เราไม่สามารถเก็บอะไรได้แล้วนะครับ เพราะของเราจะเต็มแล้วนะ โอ้โห ตัวนี้เหรอ ตัวนี้อ้อมหลังดีไหมอ่ะ โอ้ย มาแล้ว มา พ่อค้า อือหือ พ่อค้าไฟกันหรือเปล่า อุ๊ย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  ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้หลัง แอบหลัง ตุยเลย สองทีตุย แน่นอน สองทีตายตายแน่นอน สองที อือหือ หลับ หลับเลย โห มีด มีดคืออย่างแรงอ่ะ มีดแรงมากทุกคน ผมอยากได้เป็นพวกที่มันเป็นแบบของฟาร์มของอะไรอ่ะ มีไหมกระโปรงกระเป๋าอ่ะ เหมือนเราฟาร์มเกือบหมดแล้วอ่ะตอนเนี้ย ตรงนี้เนี่ย เฮ้ย มานอนทำไมตรงนี้ นอนกลางวันทำไมตรงนี้ อือหือ ตุยไปซะ โอ๊ย โอ๊ย โอ้โห เตียวโดนตี เราไม่เห็นอดีตเมื่อกี้ จบเลย ผมต้องการที่แบบจะฮิวเลือดตัวเองตอนนี้เนี่ย ไป ดื่มก่อน ผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะสามารถ เฮ้ย ใจเย็น โอ้โห ไฟลุกเลย แล้วตอนนี้เลือดลดได้ดีประเด็นอ่ะ เดี๋ยว ชิบ ชิบก่ายละ วนชิบก่ายแล้วตอนนี้ ชิบก่ายแล้ว เออ ตายไปซะ อ๋อ ของจากซอมบี้มันจะไม่ค่อยดีเหรอ ชิปแล้วไงทุกคน ผมก็ไม่รู้ด้วยดิ จะตุยแล้วตอนนี้ เหลือสิบแล้วตอนนี้ โอ้ไม่ โอ้โห โดนไฟลวกทีเดียวเกือบตายเลยอะ เดี๋ยว ทำอะไรได้วะเนี่ย ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยว เออ <laughs> โอเค พอก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคนครับ ไม่เป็นไร อี พี นี้เราแค่มาลองนะ ก็จบแล้วผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมชอบหรือเปล่านะครับผมก็ถ้าใครดูแล้วหงุดหงิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเป็นเกมเอาชีวิตรอดเกมหนึ่งเลยที่ผมคิดว่าสนุกนะครับแต่ว่าถ้าเล่นหลายๆคนนะกับเพื่อนอาจจะสนุกกว่านี้นะครับผมอันนี้ผมเล่นโซโล่ไงก็มีความยากตรงที่ว่าผมยังไม่รู้เลยว่าเกณฑ์การที่มันทำให้เลือดลดเนี่ยเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะไฟเมื่อกี้ก็ได้นะครับผมถ้าใครที่มีความรู้นะครับหรือว่ามีเทคนิคในการเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผมผมก็จะมาปรับใช้ในคลิปหน้านะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมชอบเกมแนวแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ผมด้วยนะครับผมถือว่า อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่แบบมาลองเล่นแล้วกันนะมาเหมือนมาเหมือนมาแบบรื้อฟื้นความทรงจำนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็เกมค่อนข้างเปลี่ยนไปมากเลยนะคุณครับเปลี่ยนไปเยอะนะครับค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหเยอะมากอ่ะผมบอกเลยสมัยเมื่อก่อนกับตอนนี้มันต่างกันมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผม SveNQ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแต่วันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย คอจะหักอยู่เลย แหงนมองอะไรนะ
'Cause you got me holding.